ชาวราศีพิจิกเนี่ยเนาะก็จะได้รับเอฟเฟกต์การเคลื่อนย้ายของพระราหูครั้งนี้ให้ผลในเรื่องของการได้งานทำคนที่เขากระหายเงินกระหายความสำเร็จอยากมีงานดีๆในชีวิตเขาจะรอจังหวะนี้ครับจะทำให้เรานั้นมีอาชีพมีภารกิจเป็นสภาวะที่คนคนหนึ่งถูกไว้วางใจจากนายจ้างเจ้าของเงินเอาอย่างนี้นะครับก็แปลว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเรื่องงานเนี่ยพุ่งแรงที่สุดในสิบสองราศีเลยจะทำอะไรก็ทำได้เต็มที่จะทำอะไรก็มีความแข็งแรงจะทำอะไรก็รู้สึกถูกอกถูกใจนายไปหมดงานเราอาจจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่โชคมันก็มาอุดรูนั้นเฉยเลยนะครับเราไปสายปรากฏว่าคนที่เรานัดด้วยก็เกิดอุบัติเหตุบางอย่างไปสายกว่าเราเราก็เลยรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเฉยเลย